ในทีมชาติไทยของเรานะครับสำหรับฟุตบอลชายที่ไปตะลุยศึกซีเกมหนึ่งในคนที่ถูกจับตามองผมเชื่อว่าในกลุ่มนั้นน่าจะมีชื่อของเจ้าหนึ่งครับชาญณรงค์ พรมศรีแก้วจากชลบุรี FC แล้วเคยมีประสบการณ์ในการไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศสเปนมาแล้วเขาเติบโตมาด้วยการมีโรคธาลัสซีเมียเพราะฉะนั้นการต่อสู้ทั้งร่างกายของตัวเองทั้งเป้าหมายของตัวเองมันค่อนข้างจะฝ่าฟันอุปสรรคพอสมควรและการได้ไปเล่นที่สเปนนั่นแหละครับมันถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตครับวันนี้พามาชมเรื่องราวของเขากันหน่อยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีต มีวิตามิน B1 B2 ไนอาซินสูงพร้อมด้วยไฟเบอร์และธาตุเหล็กทำจากแป้งสาลีไม่ขัดสีอร่อยประโยชน์เต็มๆแผ่น Delivery ง่ายๆได้ที่ shop.farmhouse.co.th สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเช่นเคยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Main Stand Thailand ของเรานะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับที่มีเสิร์ฟใหม่ในทุกๆวันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ Super Thanks เป็นพื้นที่ในการรับรองการสนับสนุนโดยตรงจากทุกคนเรียบร้อยแล้วนะฮะขอบคุณล่วงหน้าครับผมในทีมชาติไทยของเรานะครับสำหรับฟุตบอลชายที่ไปตะลุยศึกซีเกมหลายๆคนบอกว่าเป็นทีมของคนรุ่นใหม่ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีที่ดูดีมีอนาคตเหลือเกินหลายๆคนนั้นลงเล่นในไทยลีกและกลายเป็นตัวหลักของทีมกลายเป็น key man สำคัญของสโมสรรวมถึงมีทีมเวิร์กที่ดีซึ่งหนึ่งในคนที่ถูกจับตามองผมเชื่อว่าในกลุ่มนั้นน่าจะมีชื่อของเจ้าหนึ่งครับชาญณรงค์ พรมศรีแก้วจากชลบุรี FC แล้วเคยมีประสบการณ์ในการไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศสเปนมาแล้วแต่การเดินทางของชาญณรงค์น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาเติบโตมาด้วยการมีโรคธาลัสซีเมียนั่นคือโรคโลหิตจางชนิดหนึ่งครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้ทั้งความมุ่งมั่นทั้งเป้าหมายของตัวเองทั้งร่างกายของตัวเองครับมันค่อนข้างจะฝ่าฟันอุปสรรคพอสมควรและการได้ไปเล่นที่สเปนนั่นแหละครับมันถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตครับเรื่องของทัศนคติที่ทำให้ชาญณรงค์นั้นเติบโตขึ้นอย่างน่าสนใจมากๆวันนี้พามาชมเรื่องราวของเขากันหน่อยครับทั้งการต่อสู้กับสภาพร่างกายแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองครับหลังจากที่กลับมาจากสเปนนะครับแต่ก่อนที่จะลุยกันนะครับแวะมาก่อนแล้วกันนะครับในมหกรรมกีฬาซีเกมกีฬาของมหาชนแบบนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตครับมีวิตามิน B1 B2 ไนอาซินไฟเบอร์และธาตุเหล็กสูงนะครับนอกจากนี้ครับยังทำมาจากแป้งสาลีไม่ขัดสีครับอร่อยประโยชน์เต็มเต็มแผ่นแน่นอนนะครับส่งใจเชียร์กันไปเชียร์ทีมชาติไทยไปทานขนมปังกันไปครับรับรองครับฟินแน่นอนนะครับและตอนนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อง่ายๆเลยนะครับที่ shop.farmhouse.co.th ครับส่งฟรีทุกออเดอร์ครับเพียงแค่สั่งขั้นต่ำเพียงแค่150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็สั่งล่วงหน้า 3-4 วันทั่วประเทศนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้แบบส่งด่วนภายใน1วันนะครับก็สามารถเข้าไปต่อที่ปังแมนได้เลยนะครับซึ่งสามารถส่งด่วนได้ภายในเฉพาะเขตกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับเข้าไปเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ Line @farmhouse Thai นะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Farmhouse หอมกรุ่นจากเตาทุกวันครับอย่างที่เกริ่นกันไว้นะครับว่าชาญณรงค์นั้นเกิดมาพร้อมกับโรคทาลัสซีเมียนะครับก็คือโรคโลหิตจางชนิดหนึ่งนั่นเองครับถึงแม้ว่าอาการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากเท่าไหร่แต่มันก็ส่งผลกระทบถึงสภาพร่างกายของเขาครับที่ผอมบางเหนื่อยง่ายนะฮะคำแนะนำจากแพทย์ก็คือไปออกกำลังกายเพื่อทำให้ร่างกายนั้นมันแข็งแรงขึ้นนะฮะตอนแรกเนี่ยเขา เลือกเล่นกีฬาว่ายน้ำครับเพื่อให้โอ้โหร่างกายมันดีขึ้นเนาะปอดขยายใหญ่ขึ้นได้นะครับจนหันมาเตะฟุตบอลครับโดยเหตุผลง่ายๆก็คือได้เล่นกับเพื่อนจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นแหละครับเล่นกีฬาเพื่อจะให้เป็นยาวิเศษรักษาร่างกายของตัวเองครับมันก็ทำให้ชาญณรงค์นั้นเติบโตอย่างแข็งแรงมากขึ้นกลายเป็นจุดพลิกผันครับที่ทำให้เขานั้นเริ่มโดดเด่นและมีแมวมองเข้ามาจับตาดูครับณเวลานั้นนะครับผลงานที่โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆจนไปเข้าตาของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับบนวัยแค่ 11 ขวบครับชาญณรงค์ได้เข้าไปสู่อะคาเดมี่ของเมืองทองพร้อมกับเซ็นสัญญา 5 ปีเจ้าหนึ่งเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะครับเล่นฟุตบอลให้กับโรงเรียนบุรารักษ์ในจังหวัดสมุทรปราการครับแล้วก็ได้รับการติดต่อครับได้ลงเล่นได้ไปคัดตัวที่เมืองทองพร้อมกับเซ็นสัญญาระยะยาวตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะติดนะครับแต่เมื่อมีโอกาสมาครับเขาก็พยายามทำให้มันเต็มที่แล้วก็ได้รับการคัดเลือกจริงๆนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ระบบสโมสรอาชีพอย่างจริงจังของชาญณรงค์ครับระยะเวลาผ่านไป 5 ปีครับเจ้าหนึ่งก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับมีความหวังว่าจะก้าวไปสู่ทีมชุดใหญ่ได้แต่พอถึงช่วงของการหมดสัญญานั่นแหละครับผ่านพ้นไป 5 ปีสิ่งหนึ่งที่มันแวบมาในหัวก็คือเขาอยากจะมีสมาธิให้มันมากขึ้นกว่านี้ครับเพื่อได้ตัดขาดจากโลกภายนอกจะได้โฟกัสกับเรื่องของฟุตบอลอย่างเต็มตัวมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะครับจนสุดท้ายจึงตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับเมืองทองครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับชลบุรี FC ในชุดอะคาเดมี่เจ้าหนึ่งบอกนะครับว่า มันคือการใจครั้งสำคัญของชีวิตเหมือนกันครับผมอยากเล่นฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆและที่ชลบุรีเนี่ยมันจะทำให้ผมมีสมาธิมากขึ้นเล่นฟุตบอลอย่างเดียวเพราะว่าอะคาเดมี่ของชลบุรีนะครับหลายคนพอจะทราบใช่ไหมฮะว่าที่ตั้งเนี่ยโอ้โห แทบอยู่ในป่าเอาว่าแบบนี้แล้วกันเต็มไปด้วยป่าอ้อยล้อมรอบครับไม่ต้องมีแสงสีไม่ต้องมีหลุดโฟกัสไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของนอกสนามมากมายสิ่งสำคัญคือมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมในการพัฒนาตัวเองแทบจะไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นครับนอกจากการฝึกซ้อมฟุตบอลวันเดียวที่หยุดก็คือวันอาทิตย์ซึ่งหยุดวันเดียวเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมากซึ่งเจ้าหนึ่งก็ถือว่าเดิมพันกับตัวเองเหมือนกันนะครับตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยเพื่อจะให้ตัวเองนั้นพัฒนาขึ้นในสภาพแวดล้อมที่แทบจะไม่มีแสงสีใดๆเข้ามาถึงแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับเขาเคยได้รับคำชมนะครับจากวิทยาลาหกุลครับโค้ชเฮงซึ่งตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของชลบุรีนั่นแหละครับโค้ชเฮงกล่าวถึงศิษย์รักคนนี้นะครับบอกว่าหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กที่ให้เวลาการซ้อมอย่างดีมากๆครับ ซ้อมนานที่สุดมาก่อนเสร็จที่หลังและแทบจะมีการซ้อมเพิ่มเติมในทุกๆวันครับโค้ชเฮงเล่าต่อนะครับว่าบอกกับเด็กๆทุกคนเลยครับว่าดูเจ้าหนึ่งเป็นตัวอย่างดูในความมุ่งมั่นของหนึ่งเพราะเด็กคนนี้เนี่ยต้องการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับใช้ชีวิตแบบน้ำไม่เต็มแก้วกระหายอยากเรียนรู้อยากเติบโตอยากดีขึ้นอยากเก่งขึ้นในทุกๆวันโค้ชเฮงชมต่อนะครับบอกว่าชาญณรงค์เนี่ยเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีครับมีความเร็วมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมนั่นคือความสามารถพิเศษของเขาครับหลังจากนั้นโอกาสก็มาถึงครับเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และได้ลงเล่นในปี 2019 จากนั้นโอกาสก็มาเรื่อยๆจนถึงปี 2020 ถึง 21 นั่นแหละครับเขากลายเป็นส่วนสำคัญเป็นนักเตะที่ได้รับโอกาสได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่ได้มากขึ้นพร้อมกับพาชลบุรีนั้นไปถึงนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยช้าง FA ครับและด้วยฟอร์มการเล่นที่ดูโดดเด่นตรงนั้นแหละครับเขาจึงได้รับการติดต่อให้ไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอัลกอร์กอนครับในสเปนซึ่งอยู่ในระดับเซกุนดาลีกาเป็นเวลา1เดือนครับเป็น1เดือนที่ยากลำบากมากๆมันหนักหน่วงการฝึกซ้อมเพราะระบบมืออาชีพที่ยุโรปมันก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าที่บ้านเราอยู่แล้วครับแต่เขาก็ผ่านมาได้ครับและสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้รับการเซ็นสัญญากับอัลกอร์กอนครับแต่ก็มีหลายทีมในลีกของสเปนนั้นสนใจจนกระทั่งกลายเป็นอูดิโอนอาดาเบครับซึ่งเป็นทีมอยู่ในลีกา4สนใจอย่างจริงจังเลยครับและเซ็นสัญญายืมตัวไปร่วมทีม1ปีนั่นคือการเริ่มต้นบนโลกใบใหม่เลยครับกับสิ่งแวดล้อมใหม่ผู้คนใหม่บรรยากาศใหม่ภาษาใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลยครับไล่ไปจนถึงวิธีการซ้อมอันเข้มข้นและหนักหน่วงมันก็ค่อยๆเคี่ยวกรำให้ชาญณรงค์นั้นต้องพิสูจน์ตัวเองครับจากร่างกายที่ผอมบางก็ค่อยๆหนาขึ้นกลายเป็นนักเตะที่มีกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นและมีความฟิตมากพอที่จะลงเล่นในลีกของฟุตบอลยุโรปจริงๆต่อให้จะเป็นอยู่ในลีกระดับรองก็ตามชาญณรงค์เล่าให้ฟังว่าช่วง pre-season 2-3 สัปดาห์แรกครับหนักหน่วงมากครับหนักหน่วงจริงๆร่างกายแทบจะแตกละเอียดเลยซ้อมเช้ากลางวันเย็นนะฮะแล้วก็ให้ test ร่างกายแบบต่างๆแบบละเอียดมากมายจนทำให้ร่างกายนั้นค่อยๆดีขึ้นครับกล้ามเนื้อหนาขึ้นฟิตมากขึ้นส่วนเรื่องของทักษะฟุตบอลเนี่ยชาญณรงค์บอกว่าพร้อมวัดครับพร้อมสู้มีความมั่นใจตัวเองพอสมควรแล้วก็อยากพิสูจน์ด้วยครับอยากจะชนะใจตัวเองให้ได้ทำให้เราสู้อย่างเต็มที่เพื่อหวังว่าจะเป็นตัวจริงออกสตาร์ทในฤดูกาล 2021-22 ครับเขาก็ได้รับโอกาสอย่างที่คาดหวังเอาไว้และเล่นได้อย่างสม่ำเสมอครับผลงานไม่เลวเลยครับยิงประตูได้อีกด้วยเรียกได้ว่ากำลังเดินทางไปยังทิศทางที่ถูกต้องแล้วกันครับชาญณรงค์เปิดเผยนะครับว่าโค้ชค่อนข้างมั่นใจครับเพราะผมเป็นนักเตะที่ทีมขาดอยู่ด้วยสไตล์การเล่นเนี่ยนะครับคือเป็นนักเตะที่เลี้ยงกินตัวได้จ่ายบอลได้ตอนแรกเนี่ยนะครับได้รับโอกาสลงเล่นทางด้านซ้ายเหมือนเป็นตัวปีกครับเป็นตัวริมเส้นแต่เวลาเล่นเนี่ยก็มักจะตัดเข้ามาครับหุบเข้ามาเล่นตรงกลางคอยเชื่อมเกมจากกลางขึ้นไปหน้าคอยประสานงานกับเพื่อนๆแล้วสไตล์การเล่นของทีมเนี่ยก็เล่นบอลบนพื้นเป็นหลักครับทำให้เราเล่นได้ด้วยรวมถึงการสนับสนุนจากโค้ชด้วยครับเขาบอกว่าเล่นในแบบที่เราเป็นตามธรรมชาติไม่ต้องห่วงเรื่องของภาษามันทำให้ผมกล้าเล่นและมีความมั่นใจอย่างไร้กังวลอย่างไรก็ตามครับมันก็มีจุดเปลี่ยนเข้ามาครับช่วงครึ่งหลังของซีซั่นเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของเฮดโค้ชครับกุนซือคนใหม่เข้ามาและก็มีการเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของทีมด้วยจากที่คนเก่าเนี่ยเน้นเล่นบอลบนพื้นซึ่งเข้าทางของชาญณรงค์แต่คนใหม่เนี่ยนะฮะเข้ามาพร้อมกับสไตล์การเล่นที่เป็น direct มากขึ้นออกบอลยาวมากขึ้นทำให้เขาเริ่มประสบปัญหาในเรื่องโอกาสลงเล่นจนหลุดเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งเจ้าหนึ่งเล่าบอกว่าพอเปลี่ยนแนวทางการเล่นเนี่ยนะครับโอกาสของผมก็น้อยลงเพราะเขาลองให้ผมไปชนไปปะทะกับบรรดานักเตะตัวใหญ่ในแนวรับของคู่แข่งและทำให้ผมต้องเล่นลูกกลางอากาศมากขึ้นซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมถนัดเลยครับพอตกเป็นตัวสำรองบ่อยขึ้นมันก็ทำให้ผมรู้ว่าเส้นทางของตัวเองนั้นจะเป็นแบบไหนต่อไปก็เริ่มปรึกษากับทางชลบุรีทันทีเลยครับว่าฤดูกาลหน้าคงไม่ได้ไปต่อละไม่ใช่ว่าผมไม่สู้นะครับผมสู้มาตลอดผมฝึกซ้อมเต็มที่ไม่เคยท้อไม่เคยบ่นแต่ในเมื่อโค้ชไม่ใช้เราและสไตล์การเล่นฟุตบอลมันเปลี่ยนไปครับผมเลยตัดสินใจกลับมาที่ชลบุรีนั่นคือบททดสอบหัวใจและความอดทนครับเพื่อให้เขานั้นเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นดังนั้นการไปเล่นที่สเปนไม่ใช่ความล้มเหลวครับแต่มันคือประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ต่างหากและผลักดันให้เขานั้นเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่ในโลกของลูกหนังครับรสชาติการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่สเปนเนี่ยนะครับมีทั้งช่วงที่ดีมีทั้งช่วงที่ไม่ดีมีทั้งหวานมีทั้งขมแต่นั่นแหละครับมันคือเส้นทางการเติบโตจริงๆและทำให้ชาญณรงค์รู้ว่าการต่อสู้บนเส้นทางอาชีพนั้นมันมีอุปสรรคอีกเยอะแยะมากมายที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้กลับมาสู่ชลบุรีครับในฤดูกาล 2022-23 ก่อนไปนั้นเขาเป็นเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งครับรูปร่างผอมบางแต่มีเทคนิคที่ดีทักษะที่ดีแต่กลับมาครับทุกคนรอบข้างบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเจ้าหนึ่งนั้นดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรูปร่างก็ดีขึ้นหนาขึ้นมีความฟิตมากขึ้นและสลัดคราบของดาวรุ่งทันทีครับกลายมาเป็นตัวหลักของชลบุรีกราฟชีวิตค่อยๆพุ่งขึ้นเรื่อยๆครับประกอบกับในช่วงเลกแรกนะครับของไทยลีกเนี่ยนะฮะฉลามชลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นมาเนี่ยอยู่บนหัวตารางด้วยซ้ำไปจนทำให้มาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยให้โอกาสชาญณรงค์ครับเรียกเข้าไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกครับในรายการฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 นะครับซึ่งจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ชาญณรงค์ได้รับโอกาสลงเล่นตัวจริงครับโดยเฉพาะในเกมนัดชิงอันดับ 3 ครับซึ่งเจอกับทรินิแดดแอนด์โทเบโกร่วมกับแนวรุกความหวังใหม่ของทีมชาติไทยนะครับทั้งสุภโชคสารชาติแล้วก็ สุพนัทเหมือนตาปรากฏว่าเป็นเกมที่แจ้งเกิดเลยครับเจ้าหนึ่งทั้งยิงทั้งจ่ายและพาทีมชาติไทยนั้นเอาชนะทรินิแดดแอนด์โทเบโกได้ 2-1 ครับเรียกได้ว่าเป็นการประเดิมทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างสวยงามมากๆจนกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งนี้แหละครับจะว่าไปนะครับทัพช้างศึกของเราเนี่ยไม่ได้เหรียญทองซีเกมมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับถึงแม้ว่าความสำคัญในการเล่นรายการซีเกมนะครับมันอาจจะถูกมองว่าเป็นบันไดเพื่อเลื่อนชั้นสู่ทีมชุดใหญ่ก็ตามแล้วก็เป็นโอกาสของบรรดาเด็กๆรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่าฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับในการไปเล่นซีเกมนั้นเป้าหมายก็คือต้องเหรียญทองเท่านั้นซึ่งในทีมชุดนี้เนี่ยชารงถือว่าเป็น key man สำคัญในแนวรุกเลยนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกลายเป็นศูนย์กลางของทีมเล่นร่วมกับตัวรุกที่โดดเด่นอีกหลายคนครับทั้งอาชิตพลคีรมหรือว่าธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวหลักในเกมรุกของทีมชาติไทยของเราและยิ่งการเปิดตัวในรอบแรกเนี่ยนะทำ3 แอสซิสต์พาทีมชนะ3นัดรวดซึ่งถึงตรงนี้นะครับหนึ่งอย่างที่เราพอจะพูดได้ก็คือกับทีมชุด U23 ปีเนี่ยนะฮะชาญณรงค์แทบจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วเขากลายเป็นชื่อแรกๆด้วยซ้ำครับที่โค้ช อิสระศิทาโลนั้นจะเลือกใช้งาน ในเกมรุกและมันก็มาจากการต่อสู้การฝ่าฟันนั่นแหละครับตั้งแต่สภาพร่างกายของตัวเองครับจากโรคทาลัสซีเมียหรือการไปผจญภัยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก้อนใหญ่ๆจากสเปนครับทำให้ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเติบโตขึ้นกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและพร้อมที่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญครับของทีมชาติไทยในอนาคตต่อไปอีกนานได้เลยครับขอเพียงแค่พัฒนาตัวเองเติบโตขึ้นไปและเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอย่างที่โค้ชเฮงเคยชื่นชมนั่นแหละครับผมเชื่อว่าเส้นทางของเจ้าหนึ่งชาญณรงค์นะครับยังสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะมากๆครับรอติดตามรอลุ้นรอเชียร์แล้วกันครับ กับนักเตะคนนี้ครับที่มีเท้าซ้ายน่าสนใจมากๆชาญณรงค์พรหมศรีแก้วครับฝากติดตามเด็กคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับฝากติดตามผู้ใหญ่ของเราด้วยนะครับขอแนะนำไว้ตรงนี้เลยนะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตครับทำมาจากแป้งสาลีไม่ขัดสีครับอร่อยประโยชน์เต็มแผ่นแน่นอนนะครับทานแล้ว strong ไปด้วยกันนะครับและนี่เลยนะครับพิเศษสุดนะครับตอนนี้นะครับสำหรับขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตขนาด 20 แผ่นนะครับน้องฟูมิเปลี่ยนชุดแล้วนะฮะกลายเป็นชุดเทควันโดแบบนี้เลยนะครับสวยสีสันสดใสมากมายนะครับก็ใครชื่นชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับหรือจะเป็นหน้าตรงแบบนี้นะครับนี่โอ้โห สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับนอกจากร้านค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยยังสามารถสั่งซื้อแบบ Delivery ได้แล้วด้วยนะครับเข้าไปเลยนะครับที่ shop.farmhouse.co.th ครับส่งฟรีทุกออเดอร์ครับเพียงแค่สั่งขั้นต่ำ150 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าอยากจะแบบส่งด่วนเลยนะครับภายใน1วันได้ครับติดต่อไปที่ปังแมนได้เลยนะครับเพราะในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้าไปที่ Line @farmhouse Thai ได้เลยนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ Line @farmhouse Thai ครับหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยนะครับด้านล่างตรงนี้นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ